พี่น้องครับนี่ฮะ อีกหนึ่งเมนูนะฮะ เป็นมะเขือยาวผัดนะฮะเป็นผัดมะเขือยาว ผัดหมูหมูสับเรานี่แหละนะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ กระเทียมพริกสดนะฮะโขลกสักนิดนึงนะฮะเอาลงไปเจียวในน้ำมันร้อนๆนะครับ แล้วก็หมูสับใส่ลงไป นะฮะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วหวานน้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเอา มะเขือยาวที่หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะลงไปผัดนะครับ ผัดให้แบบนิ่มๆแบบนี้เลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ โอ้โหมันน่ากินมากพี่น้อง หอมมากๆแล้วครับที่สำคัญนะครับเครื่องปรุงอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เห็นไหมฮะขาวๆเนี่ยฮะ นี่คือเต้าเจี้ยวนะฮะ ต้องใส่เต้าเจี้ยวด้วยนอกจากน้ำมันหอยแล้วนะฮะใส่เต้าเจี้ยวด้วย แล้วก็ใช้ไฟแรงๆผัดเลยนะฮะ เสร็จแล้วทำไงรู้ไหม โรยหน้าด้วยใบโหระพา นี่ฮะโอ้โหหอมขึ้นมาเลยนี่ฮะน้ำคลุกคลิกก็พอนะแบบนี้แหละ ลองไปทำกันดูนะครับอร่อยแน่นอน